ใส่กูมันใส่ วางตรงวางตรงนี้ วางตรงนี้นะวางตรงนี้ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บตรงนี้นะเฮียคอยดูนะคอยดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บ คอยดูนะคอยดูนะ
ไหนฮะ
เจ็บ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  เอา
Chain headshot. Chain headshot.
เออเว้ย
ไอ้ดักสุด
Headshot.
อยู่กับไอ้ฟ้า
เฮียเอ้ยใครยิงกูวะ
เจอเหมือนไอ้ฟ้าเลยระเบิดมันที่
มึงโดนหมัดเดียวมันก็วันฟออแต่ไปเป็นตึงผิดแกรอดอพอคอนมึงกักเนี่ยมึงอบตมึงเอาไปแดกนี่แหละคอวยอวันวาเลนไทน์มีแค่ตีนรอรอบางไม่มีแดกไม่ได้เด็กปอยอวัดบ้านวัดรวยมึงก็เข้ามาขอขอพงไม่มีเลยจริงปล่อยสัตว์พอพอเลยเฮียเห็นมึงเข้ามาวัดอยากโดนเลิกอินเตอร์ดีแต่ปากอยากโตตอนแหลแน่นด้านตอนมึงอยากกักโคนที่กูอยากจะด่าเขาว่ากากจากโตมึงก็เห็นกันอยู่กูไม่ได้จริงจังกูจะสกปรกไอ้ขยะตีนดำบ้านจนอวดเท่แต่ที่อยู่ดินแดงเนี่ยมัน
ตัวอยู่กลางตัวอยู่กลางตายเหี้ย
เดี๋ยวพวกมึงเก่งกูอยากขอแจมเมียมึง
มีตัวมีตัว
ขอแจมมึงไม่ต้องมาเล่าโได้สัตว์ของแท้สีพวกมึงเยอะมึงก็กักเก็บไปไม่ต้องเข้ามากลางเดี๋ยวกูจับเก็บใจงอแงพวกหีหรือว่าอยากเจ็บใจเขาไหมเขาก็รู้
Chain headshot.
มันก็แรง
มันยิงไอ้ฟ้าอยู่
กูตายแล้วตัวนั้นให้เด็กหัวร้อนทำให้ไฟมึงก่อ
เอ้ยไอ้แม่นอะไอ้แม่นตายแล้วเหรอ
มึงคิดจนตาย
ตายนานแล้ว
Blue team win.
ทำให้มันจนติดตรงหน้าตรงเออหรือว่าตรงมึงเดียบจำใส่กับบ้านแล้วก็จำลงจิตสิ่งที่พวกมึงทำไม่ได้
โอ้
ตัวหน้ามึงบายพวกที่กัดทำหน้าบ้าไม่ต่างกับหมูอาม่ามามึงโดนกูก้าวไปแล้ววันในสิ่งที่หน้าบ้าฟังกูจับมึงเดินหน้ากับมามึงเดินจากกูติดที่นายหน้าเตะตีใต้บ้านเด็กกับที่ว่ามันเข้าไปปิดจะยากไม่ได้เหี่ยวหน้าเป็นมึงโดนกูแน่แพ้ช่วงมึงจะโดนหน้ากูแน่เลยกูนี่กูไม่รอดมันรอดมันตกในเหี้ยมันเดียวมันก็วันฟออจะไปเป็นตึงที่แกรอดอพอพอมึงเอาไปแดกนี่แหละพอวอยอวันวาเลนไทน์มีแค่ตีนรอรอบางไม่มีแดกไม่ได้เด็กปอยอวัดบ้านวัดรวยมึงเข้ามาขอขอพวกมึงเป็นเลจริงคนสัตว์พอพอเลยกูเลยก็ปกติมึงมองมึงกูมึง
Chain headshot.
แล้วกูว่าสับปะหลังมึงโดนกูด่าหนักไม่แต่อากาศมันยังจะโดนกูด่ามึงไม่ต่างกับสับปะหลังแต่เดินมาตาขนาดแกงแกงกูจะดูว่ามึงไม่ต้องมาดูแกกูเป็นแค่แน่มึงว่ากูแพ้สั่นเหมือนไอ้กินไม่ได้ไม่ต้องเป็นพวกกูแพ้สั่นเหมือนว่าตรงมึงเนี่ยได้คนมึงเออที่จะเผลอไปโดนที่หน้าก็ค่อยไปเทศแล้วมึงจะหัวมันก็จะเผลอระวังกันบ้านสติจะเล่ามึงไปเหอะระวังอย่าเหลือเลยให้มากไอ้เหี้ย
เที่ยวหลงกัน
ใช่ดีวะ
Headshot.
รถถังเจ็บรถถังเจ็บไอตัว
Chain headshot. Chain killer.
ฟ้าเปิดกันใน
อะไรพ่อมึงนั่นขนาดเนี้ย
Headshot.
แอลไม่กล้าโผล่แล้วไอ้
Headshot. Headshot. Chain headshot. Chain headshot.
กูบัวบ๊อบบ๊อบอะ
ยาวเจ็บที่หายแล้วนะ
Headshot.
ตาย
Chain headshot. Chain headshot.
โอ้ยตาย
Chain headshot. Headshot. Chain headshot. Chain headshot.
โอ้
ตัวนี้อยู่หลังเอ
ตัวนี้อยู่ L
เฮ้ยไม้ขึ้น
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
สแกนด้วย
เพื่อตายเพื่อตายเพื่อตาย
โอ้
เฮีย
สแกนมันออกไปได้นะฝั่งกูอ่ะ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ทั้งแคนมันอ่ะทั้งแคนมันอ่ะไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เล่นตัดออกไป